วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map Doors 2นะคะ เป็น map ที่อัปเดตใหม่นะคะ ก็คือเป็น map เปิดประตู 100 ประตูแต่มีชั้น 2 แล้วก็คือรอบนี้จะเป็นถ้ำนะ ซึ่งเกมนี้ก็คือเราต้องเปิดประตูให้ครบ 100 บานนะคะ แล้วแต่ละบานก็อาจจะมีผีมาโผล่มาฆ่ามึงก็ได้ มึงก็ต้องเตรียมรับมือไว้ให้ดีนะทุกคน
เมื่อกี้กูใส่หลอดไฟไปแล้วนี่ตามมาตามมาตามมา
ไหนใส่หลอดไฟอะไร
นี่กูเพิ่งใส่หลอดไฟตะกี้มาคือมันให้หาหลอดไฟอีก2อันเว้ยกูใส่ไปแล้วอันนึงอีกอัน
แล้วมัน
ฉันมีแล้ว
นึงอะเพื่อเปิดประตูมีแล้วใช่ปะเออใส่ใส่ดิใส่ดิ
ว้าเอาไปเจอมาจากไหนใส่ซิใส่ซิ
ใส่ใส่ใส่ถ้าเกิด
โคตรสว่างสว่างจัดอะไรอะดันอะไรอะ
เอออันนี้ทำอะไร
อ๋อดันเล่นเล่นดันสนุกสนุก
อ๋อดันสนุกสนุกไม่มีอะไรเอ้ยเนี่ยน้องนำให้แล้วเรามี FC ก็คือน้องเฟียสมานำให้นะคะทุกคนก็เลยสบายขึ้นไม่น้องคงจะตายโง่ๆอยู่ตรงหน้าประตู
อ๋อ ไว้
เออ
เอ๊ะ
อุ้ยนี่ไง 101
โห101 101
101 แล้ว
อุ้ยในถ้ำมา
อุ้ย
ผลักประตูผลักประตูผลักไป
อ๋อ
อ๋ออุ้ยเอาหาย
พัง
อ๋อ
เลยไปต่อดีกว่า
ทางจัง
ไปจอดจ้ะ
หูนี่แค่2บานยังยากอะเฮ้ยตู้แอบก็เยอะอยู่
เออตู้เยอะตู้เยอะตู้เยอะ
อันนี้ต้องไปทางนี้อีกรอบนึงใช่ไหม
ไม่รู้
อุ้ยเอ้าเหี้ยแม่งล้มไอ้สัสมึงมีประตู
ไอ้ปักเลย เอ้าประตูเพิ่มอุ้ยประตูปริศนา
เพิ่ม
โอ้มีประตูมีประตู
โอ้กี้มันมืดจัดอะอุ้ยนี่ไงกูได้ของมาอันนี้คืออะไรอะ
อ๋อไฟใช่อ๋อไอ้นั่น
อันนี้
สวย
อ๋อ
เอาไว้ล่อ
อ๋อเอาไว้ล่อ
อ๋อไปล่อผีเหรอ
ผีไม่ต้องใช้ไฟล่อผีด้วยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเสียงอะไรมืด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 
มีเสียงน่ากลัวด้วยอะ กลัวอุ้ยควัน
โอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ปริศนาอะไรอะ
เหยียบควันได้ไหมอ่ะ
ไม่น่าได้นะกูจะเจ็บอยู่อะ
เออไปอ้ย
อุ้ยุ
อุ้ย
อุ้ยอะไรใส่ฟันใส่อะไรเจ็บอะ
อุ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
กูไม่รู้
ขโยนอะไรอะกูเจ็บนะ106แล้วอุ้ยวันนี้เป็นน้ำหูถ้ำแม่งโคตรลึก
อือ
โอ้โห
ซึ้ง
อือหือ
มันดูมั่วไปหมดเลยอะ107
ขนของขนของก่อนขนของก่อน
หลอมแจมวะ
อุ้ยตัว นี่ไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกู
มึงไม่ขนของก่อนเหรอ
มึงเสียงอะไรข้างหลัง
108 แล้ว108แล้ว108แล้ว ไอ้ตัวยิได้ขำวะ
มึงต้องคอยมองหน้ามันนะ
ไม่มึงมันมีตัวอะไรขำไม่รู้อ่ะ
ตู้เปิดแล้ว
ไว้ประตูเปิดประตูเปิด
ไอ้นะกลัว 109แล้วอุ้ยอะไร
109 109ว้าย ว้าย
ว้ายว้าย
ขำวะ
กูโดนกูโดน
อีกล้องอีกล้อง
ไอ้
กูโดนอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
อีกล้องอีกล้อง
อีกล้อง
ขำแม่มึงไงสัตว์ ต
เอาขำ
ตลกมากเหรอมึงก็มึงขำได้คนเดียวเหรอ
เมื่ อกี้คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อุ้ยอะไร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 เอ้ย
ไม่รู้กูก็เพิ่งเล่น อะไรเกิดอะไรขึ้นอะไร
ต้องรีบหรือเปล่าต้องรีบหรือเปล่าอ๋อเข้า
อะไรอะไร
อุ้ยตู้มาตู้กูเข้าตู้ปั๊บโอเค
ตู้เหรอ ไอ้ไม่มีตู้นี่ไงตู้
นี่พี่แป้ง
กูแอบตู้เลย
แยกหัว
อ้าว
อ๋อ
โอ้ยน่ากลัว
อุ้ย มึงรอดไหมมึงรอดไหมอุ้ยรอดรอด
อุ้ยรอดรอดรอด
รอดรอดรอด
เมื่อกี้คือตัวอะไรอ่ะ
ก็ผีนั่นแหละ
ไม่รู้กูก็เพิ่งเล่นกูก็เพิ่ง
ไอ้
อุ้ย
เล่น
ตัว
ไอ้นี่
อะไรอ่ะน่ากลัว อุ้ยแมลงแมลง
ว้าย ว้ายแมลงว้ายว้ายพึ่งโอ๊ย
โอ้ยแมลง
วาย
กูจะเป็นลม
แมลง
วาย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 
โอ้ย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 น้องอย่ารีบเดินอย่ารีบเดินดิโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้า
ไอ้ กระต่ายฟื้นกันฟื้นฟื้นฟื้นแป๊บ
<laughs> ตายตายไปจ้าไปจ้าต่อไปเลย เอ้าทำไมห้องนี้มันเป็นป่าวะตอนแรกมันเป็นถ้ำไม่ใช่เออ
เออว่ะทำไมตอนแรกมันเป็นถ้ำนี่เป็นป่าได้ไงวะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะไอ้กล้องดูดิ
โอเคพี่ไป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  โอ้
ไอ้กล้อง กล้องไอ้กล้องหมิวไอ้กล้องไปไหนวะหมิวแล้วเป็นอะไรทำไมไม่ตอบอีกคนนะมึงยิงเอ้าหายไปไหน
อ้า
สัตว์เล่นทำแม่มึงกับพวกมึงอ่ะกูตกใจหมดเลยเนี่ยนึกว่ามีผีเปรต
ตกใจสิ
โดนกูหลอกไป
แม่
ตกใจอะ
สิควาย
งตกใจหมด
ดิ
เอ้ย
นึกว่าจะมีผีเปรตจริงๆมาโผล่ซะแล้ว
ว้าวว้าว
<laughs>
อย่าคิดจะลองดีกับฉัน ไอ้พวกตัวจ้อย นี่สิเปรตของจริง
อ้าว
ถ้าอยากจะ
อย่า
น่ากลัวน่ากลัว
เลยต้องอร่อยกว่าเยอะ
ถ้า
ไกลไกล
กลัวกลัวนะกลัว
ออกไป
เฮ้ย
รำคาญเสียงดังอยู่นั่นแหละอีควาย
ถ้าอยากจะลองดีกับฉันแล้วก็ต้องนี่เลย
ROV ศุกร์ 13 กันยายนนี้เข้าเกมไปทำกิจกรรมรับ skin ฮีโร่อิฟเน็ตผีเปรตฟรี รวมถึงกิจกรรม live stream สดของ ROV X The Ghost Radio ลุ้นรับหมวกและเสื้อสุด Exclusive ไปเลย ไปเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ
อ้าวแล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย
ก็ต้องเบาต้องทำต้องเบาต้องเบา
นี่กูกดย่องกดย่องกดย่อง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 
มันต้องเบาต้องเบา
อ๋อนี่อันนี้ต้องห้ามเสียงดังเหรออันนี้ไม่ล่อผีได้เหรอเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยตัวนี้กูไม่เคยเห็นเลยอะดูน่ากลัว
ผลักรถดิ เดิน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 มาเดินมาเดินมา
มึงเชื่อกูบอกว่าเดี๋ยวสภาพมันจะพัง
กู
ไม่พังไม่พังอย่าคิดมาก
โอ้ยดอกนะกลัวจังนะ
เรื่องหนึ่งหกตรงนี้
น่ากลัวเฮ้ยเอาใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟ
หาหลอดไฟสองอันหาหลอดไฟ ใส่ไฟสองอันใส่ไฟสองอัน
อะอะไร
อีแมลงนี่ชักจะมีปัญหากูละ
อะไร
เออ
ใส่ไฟสองอันเจอแล้วอันหนึ่งเจอแล้วอันหนึ่ง
ได้ขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง
วัด แมลงวิ่งตัดหน้ากู
โอ้ย โอ้ยปีสปีส
ปิส
เอาครบแล้วเหรอ
ฟิชฟิช
ครบแล้วครบแล้ว
เออ
เปิดเลยกูเปิดเลย
โอเคเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
มีอะไรอ่ะ1 1 1 7 17 บาทแล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผีมันมา
มันจะสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวปะเหมือนเมื่อกี้
เออ
เออกูก็ว่างั้นแหละอุ้ย
มึงบอกน้องอย่าเพิ่งรีบเดินดิเล่นเก่งเกินแล้วกูไม่ได้เรียนรู้อะไรอ่ะ
เปิดไมค์ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะค่อยค่อยพูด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 
อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้แล้ว หาตู้ดิ ตู้ใครตู้มันกูไปแล้ว <laughs> กูรอดน่ากลัว
มึงตัวอะไรในตู้มึงตัวอะไรในตู้
ฮะ ไหนอะไรอ่ะ
มันมีตัวนี้ตู้ด้วยเหรออะไรอ่ะ
มึงเดินกลับมาเดินกลับมาเห็นในตู้นี้วะ
ไหนกูไม่เห็นเลย
มันก็เห็นเป็นอะไรแดงๆวะ
อะไรอ่ะ
ไหนมึงเปิดดิ
น่ากลัว
ไม่มีมึงเปิดดิ
ไม่เอา
ไอ้กล้องเปิดดิ
กลัว
เปิดกูไม่เปิดไอ้กูเสียเลือดไปแล้วรอบนึงกูจะไม่ยอมเสียอีกรอบ
มึงมีโลบังมึงกลัวอะไร
ไม่มีเลยหลอนในสัตว์หลอนหลอนหลอน
น่ากลัวภาพหลอนอุ้ยอะไรมีไฟสัญญาณไฟนี่คืออะไรอ่ะ
1 2 1อุ้ยโอ้โห
อุ้ยเอาอีกแล้วไฟไหม้
แก๊สแก๊สแก๊สควันควันควัน
แก๊สพิษแก๊สพิษเราต้องเป็น1 2 3 1 1 2 2นะเฮ้ยน้องบอกอันนี้น้องบอกอันนี้เอ้ยเรามีผู้เชี่ยวชาญ
1 2 2 เออถูก
ว้าย
มึงน่ากลัว
กูหนีทันกูหนีทันกูหนีทัน
ใจว่าดี
กูหนีทัน
น่ากลัวมันตาบอดใช่ป่ะตัวเนี้ย
ตาบอดแต่หูดี
เออเรา ต้องส่งเสียง
อุ้ยมันได้ยินมันได้ยินได้ยิน
น่ากลัวมึงใจเย็นๆนะระวังระวัง
ว้าว ไป
กูตาย
ไอ้ที่กูตายไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ กูอ่ะกูตายกูเกิดใหม่ด้วย30 Robux เลย
กูกลัวเรา
มึงมืด
ว้า
อีกกล้องลุกอีกกล้องลุกอีกกล้องลุกทำไมได้ยินเสียง
แล้วน้องไปไหนอะ
เอามันผ่านแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้
หายแล้ว หายเพราะมึงไง
ไอ้มันกลับมาแล้ว
มึงมันมาแล้วมึงมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
แย่แย่แล้วกูจะอยู่เงียบๆที่สุดในชีวิตที่กูเคยมีมา
Yes
ไปไปไปมันไปแล้วมันไปแล้ว
ว้ายมันเห็นมันเห็นมันเห็นโอ้มันไปทางนู้นมันทางนู้นทางนู้น
อีกกล้อง
อ๋อมันน้องล่อน้องล่อให้ป่ะน้องล่อให้ใช่ป่ะ
ไปไปไป
มันเดินกลับมามันเดินกลับมานะมึง
กลับมามันกลับมามันกลับมามันกลับมา
เงียบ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 ที่สุดมันจะต้องไม่เห็นพวกเรา เร็ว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 
ไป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 
เร็ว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  น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวเร็วรีบเริ่มใกล้ถึงแล้ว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 ผ่านแล้วกูผ่านแล้วกูผ่านแล้วกูผ่านแล้วเดี๋ยวช่างแม่งหมิวก่อนเข้ามาก่อน
พี่หมิวอยู่ไหนพี่หมิว พี่หมิว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
มันเดินทะลุมันโอเคโอเค
อ๋อไม่ทะลุไม่ทะลุพี่หมิวพี่หมิว
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ปิดประตูได้ไหมน่ากลัว
น่ากลัวฉายเลยเลย
จริงนี่มันน่ากลัวว่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบซวยแล้ว
มันน่ากลัวกว่าอันแรกเลยกูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม
เอ้ยน่ากลัวว่ะนั่นมันน่ากลัวมันโอ้ย
เออ
เพลินเปิดเพลินเปิดเพลิน
น่ากลัวกว่าด่านแรกอะคือแบบ
เออด่านแรกมันยังไม่เห็นน่ากลัวขนาดนี้เลยอันนี้มันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยตู้สันตู้สันตู้สัน
เฮ้ยกลัวบานหลังสุดนี่แหละ
มานี่มานี่
น่ากลัว อุ้ยไปแล้วไปแล้วผีไปแล้ว
อุ้ยไปแล้วไปแล้วนะ
น่ากลัวไปไหนอ่ะนี่ต้องพังนี่ต้องพัง
ไม่ได้คือ
ไปแม่งใครแม่งผลักลงไปคุยสัตว์เจ็บชิบหาย
อ้าว
เอาผิดอันผิดอันต้องผลักไปฝั่งนู้น
ทางนู้นเหรอ
กูอีกกูตาย
อีกองให้สวยตลอดมึงตายเหรอ
กูตาย
ควายควาย
เอาแล้วกูรีไวท์ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
มันบอกว่ามันกูชุบได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ
จริงป่ะ
เออ
งั้นมึงก็เป็นศพไปตรงนี้นั่นแหละก้อง โอ้ไม่นะก้องพี่ก้องเราจะจำพี่ก้องตลอดไป
ชูมือด้วย
กดไลค์อายางวันนี้
แอนแอนและแดงทำไม
ชูมือไงชูมือ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเราผ่านมาได้กี่บานแล้วนะ20
เม็ด
กว่าบานป่ะเฮ้ยมันยากจังวะเพิ่ง27 บานเองมันยากจังวะแม่กูยังได้มาถึง50 กว่าบานเลยไม่ใช่เหรอ
เออ ไว้ไว้พึ่งพึ่งมึง
โอ้ยมาแรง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 ขึ้น
โอ้ยแมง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 
ขึ้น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 มาเร็วมาเร็วพี่หมิวพี่หมิวพี่หมิวพี่เฟียส
เร็ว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 ไว้สัตว์
โอ้ยเจ็บเจ็บอีมันไปไว้สัตว์ 131
พวกกูก็ตัวกันแค่นี้ว่าพวกกู
อุ้ยสัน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 เอาตู้เก่าตู้เก่าตู้เก่าสัตว์มึงแย่งน้องเขาอีกแล้วไอ้
น้องแค่ใจตรงกับกูเฉยๆแหละ
แต่มันมาชิดใส่กู
เฮ้ยมันมีไฟอีกแล้วเนี้ย
กูเคยเห็นอยู่ว่าคนที่แบบจุดไฟแช็กในห้องแก๊สอย่างเงี้ยแล้วแม่งระเบิดกันหมดเลยอ่ะ
จริงเอออยากลองว่ะ
เออ
ใครโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าย
เฮ้ย
ไอสัตว์
โมโหโมโหโมโหร้าย
โอ้ย อยู่ไหนเนี่ยเอออยู่นี่
นี่ไงนี่ไงบานนี้แหละบานนี้แหละหนีกันดีกว่าแม่งมืดเกินเฮ้ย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 
เฮ้ย มึงสั่นเครือสั่นเครือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ใช่เรื่องตลก
เฮ้ยสั่นเครือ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 
ไม่ใช่เรื่องตลก อุ้ยเหี้ยรีบออกมาเลยสัตว์
ไฟฉายกูหมดว่ะ
มึงกูกลัวกูเริ่มกลัวแล้วอะ
มึงนะน่ากลัวเปิดกล่องเปิดตู้เผื่อมีของดีๆให้ใช้บ้าง
ไหน
ไม่มีอะไรเลย
130เอ้ามึงอยู่ไหนโอ๊ย
137 137แล้ว137แล้ว
เหี้ย มึงระวัง
อุ้ยเกือบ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 ซวยเกือบซวยกูเกือบซวย
เออ
เกือบแล้ว
เออไอ้เหี้ยเกือบสวยก่อนซวย
แล้ว เออเกือบสวยก่อนซวยฝนตกเหรอ
เอ๊ะ
อุ้ย
อุ้ยข้าง
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
นอก
ตกเลยนี้ว้ายข้างนอก
อุ้ย
อุ้ยได้เห็น
แล้ว
มึง
บรรยากาศข้างนอกอ่ะนี่สินะความเจริญ
ปีนไปเลยไม่ได้ เอ๊ะมันมีแสงคืออะไรมีแป้งแป้ง
อุ้ยอุ้ยเอ้าเฮ้ย เหี้ยละ
เอ๊ะ
ตา
เหี้ยอะไร
เหี้ยละ
อะไรอะ
นะอ้าว
อะไรอะน้ำมันไหล
อย่าบอกว่าต้องวิ่งอย่าบอกว่าต้องวิ่งจะวิ่งได้ไหมอีวิ่งไอ้
อุ้ย <laughs> ภาพเก่ามันย้อนกลับมาว่ะไอตัวเดิมเลยไอตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย
ออกจาก มือแล้ว มือ
กระโดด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 
ตัวเดิมเลย จำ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 
อี หมิวโดดไม่ถึงอีหมิวตายอีหมิวตาย
ตามแสงตามแสงตามแสงจำจำจำ จำจำย่อย่อย่อจำจำอีน่ากลัวน่ากลัวกูไม่กล้ากลับไปมองข้างหลังเลยอ่ะเพื่อนๆว้ายมันมีแสงไฟข้างหน้ากูไปด้วยก็จำเลยกูกระโดดกระโดดเลยกูเป็น free running โดดเลยกูรอดแน่นอนรอบนี้กูรอดแน่นอนยังไงกูก็รอดยังไงกูก็รอด
แยกทาง รอดไปน้องเฟี้ยวหนีแยกทางกับมึงแล้วมึงตายมึงตาย
เอ้า น้องไม่มีทาง
ไม่น้องเขาผิดทางหรือผีมันวิ่งตามไปแล้วแล้ว
ถูกแล้ว
มึง
นี่เราเข้าประตูไปเรื่อยๆเลยมึงอยากทางพี่แป้ง
แย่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 ละ
เหมือนมึงวิ่ง
มึงว่ากูจะ
เขา น้องเขาตายโอ้ย
<laughs> กูผิดทาง
อ๋อเนี่ยแบบน้องมาถูกทางแล้วน้องมาถูกทางแล้วมึง
โดนไอ้เหี้ย
กูจะทางตัน
มึงแล้วทำไมน้องเขาสไลด์งั้นนะมึงเห็นท่าน้องไหม
มึง น้องมึงน้องมันสไลด์เลย
จริง มันไม่น่ามาดูซับซ้อนจังเลยอ่ะเอา
อ้าว
ตัดตายกันหมด
อ่ะ
กูไม่เล่น
หรือมึงเอาไง
กูไม่เล่น
มึงเกมมันแบบ
ออกกันเลย
มันน่ากลัว
มันน่ากลัวกว่าที่คิดน่ะ
เกมตอนแรกมันดูโง่ๆนะมึงตอนภาคแรกมันโง่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
มันน่ากลัวกว่าที่คิดโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะอย่าลืมกด
ขอบคุณ
subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่า อะไรดี
ว่า
น่าเกลียดไอ้เหี้ย
เม้นกันว่ากอดฟรี
อะไรอ่ะใครที่อยากให้เล่นอีกนะคะกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 7,000 ไลค์กันด้วยเราจะมาเล่นประตูภาค2คลิปภาค2กันอีกรอบนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะบ๊ายบาย